สวัสดีครับ วันนี้มาในรายการบางกอกกระซิบกอสซิบกระซิบนะฮะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับเพราะว่าวันนี้ได้ยินมาว่าความสุขจะมาบุกโลก เย้ และนี่คือความสุขบุกโลกนะผมที่มาว่ากับฟ้าฝนเป็นใจมากๆเลยโอ้โห ตกใจมากๆเลยบอกเลยนะว่าวันนี้นะผมยิ่งใหญ่อลังการมากมาดูกันดีกว่า
เวอร์วังอลังการดาวล้านดวงขนาดนี้ตามคอนเซปต์ and สโลแกนของนายแม่กระผมนะฮะ พูดเลยว่าปีนี้ฟินเพราะเล่นขนกันมายกช่องทั้งผู้บริหารผู้ประกาศดารานักแสดงดาวรุ่งเตรียมแจ้งเกิดผู้จัดละโอ้ยไม่ไหวจะเมาส์มอยหอยแครงแมลงภู่นะน่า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 ดูขบวนพาเหรดรวมเหล่าซุปตาการสก่อนละชุดเนี้ยนายแม่กระผมรังสรรค์เองกับมือเลยนะฮะ
สุดๆครับสุดๆครับถือว่าประชาชนยอมรับงานตัวนี้เราก็ดีใจ ประชาชน ตรงนี้แหละค่ะกำลังใจตรงนี้คือกำลังใจ
อุ้ยโดนกรีดให้สนักมากกันนะบานเป็นจานดาวเทียมเลยใช่ไหมล่ะนายแม่ ทีเนี้ยไปส่องเหล่าซุปตาจากดาวต่างๆกันบ้างเอาความสุขอะไรมาบุกโลกล่ะจ๊ะ
ร้อนแรงขนาดนี้ก็ต้องพระอาทิตย์สิคะส่องแสงได้ด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งพาแสงใครแน
สุด่ยอดมากเลยขอขอหนึ่งท่านิดนึงได้ไหมหนึ่งท่าหนึ่งสองสาม
โอเคค่ะ
โอ้โห โอ้โห มีท่าเป็นของตัวเองไหมฮะหนึ่งสองสาม
ใช่ค่ะ
นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ
โอ้ยท่าสะเดาเร่าร้อนมากอะแรงแล้วเหรอเนี่ย
มีไหมฮะมีไหมฮะมีท่าประจำดาวไหมพร้อมไหมฮะหนึ่งสองสาม มีท่าประจำตัวท่าแปลงร่างไหมฮะ
โอ้ยตายแล้วโอ้ยตายแล้วรู้จักแต่ เซเลอร์มูนอ่ะดาวยูเรนัสจะลองทันแกเองดาวยูเรนัสจะลองทันแกเอง
โอ้ยสาวๆจากดาวเนี้ยแอบแบลเวอร์ ว่าแต่ดาวพระศุกร์ละมีของก็ปล่อยออกมาเลย
เราไม่มีของค่ะแต่ว่าเรามีท่าประจำ
เรามีท่าด้วยหนึ่งสองสาม
แม้แต่ละนางอินและฟินไปไกลมากล่ะคงมโนว่าเป็นเจ้าหญิงในนิทานกันอยู่ละเสเตือนเตือน คราวนี้ซุปตาฝ่ายชายละจะเอาความสุขมารุกมาบุกอะไรเราบ้าง
วันนี้เป็นตัวแทนดาวอะไรครับพี่แต่งตัวแบบเท่ๆขนาดนี้
วันนี้เป็นนักรบมาจากดาวพฤหัสบดีครับความสุขบุกโลก
ดาว
ความสุขบุกโลก
วันนี้เสียงกรี๊ดของคุณดังมากๆฮะ
เจ้าชายมาจากหนึ่งในเจ้าชายของเนปจูนครับวันนี้
อ๋อขอหนึ่งท่าครับหนึ่งสองสาม
เอาความเย็นไปเลย เอาความเย็นไปเลย
วันนี้เราเป็นตัวแทนดาวอะไรครับพี่
ดาวเนปจูนครับผม
ขอหนึ่งท่าครับหนึ่งสองสาม
พลังคลื่นเต่าครับผมสุกหึงแน่นอนครับผม
เลยทีเดียว
เออหล่อทะลุโลกไม่พอละต้องเพียรแล้วก็เกรียนด้วยใช่ไหม ส่วนสวยหล่อครอบคลุมจักรวาลแถมเชิญถ้วยรางวัลด้วยเนี่ยคุณพี่มาจากดาวดวงไหน
อุ้ยตายแล้วน่าจะเอาอะไรเนี่ยขอบคุณมากนี่ทำไมเป็นคนปากหวานอย่างนี้เนี่ย ไม่ได้เป็นดาวนะหมดอายุแล้วได้เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆของ ล้านล้านดวงที่สวยงามมากเลยวันนี้
น่าจะเป็นตัวแทนของดาวทั้งหมดมั้งครับเพราะว่าได้รับเกียรติให้ขึ้นไปเชิญถ้วย
โอ้โห อึ้งตะลึงเลยปะลาฟินเวอร์กันไปอีกอะช่วงหน้ามาดูซิความสุขจะบุกโลกยังไงอีก
ว้าวมายา
และแล้วช่วงเวลาที่เก้งกวางบางชนีตั้งตารอคอยก็มาถึงครับดาราหนุ่มสุดฮอตจากทีมน้ำเงินสดและขาวสุกก็จะมาฟาดแข้งแสดงความหล่อแย่งเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับตีตื้นทำคะแนนอัพแต้มให้ทีมตัวเองเป็นฝ่ายชนะผลัดกันลุกรับบทและบี้กันเหลือเกินและชนิดที่ความหล่อเนี้ยกินกันไม่ลงเลยทีเดียวส่วนตอนนี้แวะบุกเข้าห้องนักฟุตบอลกันดีกว่าละขอดูท่าดีใจเวลาทำประตูได้หน่อยสิ
อันนี้คิดสดเลยดีกว่า
สมมติยิงเข้า สมมติถ้ายิงเข้าสองลูกอะ ถ้าเราได้เป็นโกทำยังไงฮะ
คงจะต้องแบบไปกราบเสาก่อนนะฮะ
กราบเสาก่อน
ช่วยเซฟด้วยนะ
สมมตินี่คือเสาสมมตินี่คือเสาครับเดินไปฮึ แล้วถ้าสมมติว่าเรายิงประตูเข้าหนึ่งสองสาม
นี่เสี่ยวมาก
วันนี้พี่ตุ้ยมาทำอะไรครับผม
เอ่อวันนี้ผมมาเล่นบาสมั้งคุณแหม
ท่าไม้ตายหรือว่าท่าแสดงความดีใจเตรียมไว้หรือยังฮะ
ได้มี
ส่วนกัปตันทีมสีน้ำเงินสดแอนทายาทผู้จัดกอบสุขแล้วจะทำยังไง
กะไว้ให้เบนมันอยู่ด้วยเบนชลาทิศเดี๋ยวถ้าเกิดแบบยิงเข้าวิ่งไปดูดปากวิ่งไปดูดปากมันเลยฮะ นี่ท่าไม้ตายฟินเลยฮะ
อันนี้อันนี้พูดแล้วนะฮะ
แต่มันไม่อยู่ไงฮะก็อาจจะไปบอยแทนนะ
มาครับ
เอ๊ะ
พี่โคตร top form เลย
ถ้างั้นเดี๋ยวขอน้ำเงินสู้สักนิดนึงได้ไหมฮะ
ได้ครับ
น้ำเงิน
แค่นี้เหรอไม่ได้เลย
น้ำเงิน
สู้
พี่สู้น้อยมากเลย
อุ้ยลีลาลูกเล่นแพรวๆอย่างนี้เลยทำให้ทีมน้ำเงินสดเอาชนะทีมขาวสุกไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สองแล้ว และหนุ่มที่ทำแฮตทริกยิงคนเดียว สาม ประตูเป็น man of the match ของทีมน้ำเงินสดก็คือหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์และทีมขาวสุกก็คือกิกด้านในละครับขึ้นไปรับถ้วยรางวัลครองแชมป์ฟุตบอลปีนี้กันไปเลยพรุ่งนี้เนี่ยค่อยมาฟินกันต่อละเตรียมตัวมารออยู่หน้าจอและให้ความสุขมาบุกเรา
ว้าวมายา